Hi everyone นี่จะไม่ใช้ไฟส่องนะ เอ๊ เดี๋ยวจะใช้ไฟส่องเลย เดี๋ยวถ้าใช้ไฟส่องก็จะเหงื่อแตกอีก วันนี้กินส้มตำพาสต้าหรือเส้นพาสต้านะ เส้นพาสต้า เหนียวนุ่มดิ ก็คือแบบลองฟิวชั่นแบบ อ่าเส้นของฝรั่งผสมกับส้มตำ ลาวๆประมาณนั้น อืม อืม ร้อน เส้นพาสต้า แนวฝรั่ง กินกับส้มตำ ก็แปลกไปอีกแบบนึงนะ ก็แปลกไปอีกแบบนึงอ่ะ อืม พี่อะวางเส้นพาสต้าพาสต้าน่ะให้ลงไปในน้ำ ให้มันอมน้ำปลาร้าหน่อยมันน่าจะอร่อยดีเออก็อร่อยดีแฮะ อืม อืม มีความกรุบกรุบของมะละกอแล้วก็เส้นพาสต้า อืม แปลกๆแต่ก็อร่อย อืม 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 คือแบบถ้าหาขนมจีนไม่ได้ เอาเส้นพาสต้ามาทำก็อร่อยเหมือนกันนะแต่ตัวนี้เป็นพาสต้าที่ซื้อมาสั่งมาจากพี่ปุ๊ เดี๋ยวถ้าใครอยากลองเดี๋ยวถ้าใครอยากสั่งเส้นพาสต้าเดี๋ยวพี่แบบติดลิงก์ไว้ข้างล่างให้ดูเส้นพาสต้านี่ได้เยอะมาก เหนียวนุ่มอร่อยมาก คือ เส้นหนักมันเหนียวนุ่ม เอาไปแบบทำต้มจืด หรือไปใส่แบบผัดกะเพราก็ได้อะไรเงี้ย ผัดกะเพราแบบทำแบบเป็นขี้เมาพาสต้าอะไรเงี้ย อร่อยเหมือนกันนะ แหวกแนวมาก กับส้มตำ เผ็ดเนี่ย พริกเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย เนื้อหนุบๆดี ดูนะ ตักเส้นเส้นพาสต้า เนี่ย ส้มตำพาสต้า เผ็ด อืม ร้อน ร้อนมาก เผ็ด อืม อืมกินอะไรแปลกๆอะ ส้มตำพาสต้า ไปลองไปทำดู เส้นพาสต้าเนี่ยไปทำแบบ มักกะโรนี หรือมะเขือเทศ ก็น่าจะอร่อย ไปทำซุปก็น่าจะอร่อย ซุปพาสต้าอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากสั่งซื้อเส้นพาสต้าถูกๆ เดี๋ยวพี่จะติดลิงก์ไว้ข้างล่างให้ ว่าที่จะซื้อมาจากไหน <sighs> เผ็ด <laughs> แทนเส้นขนมจีนได้เลยนะ พาสต้านี่มันเหมือนกับขนมอันนึงชื่ออะไรฮะ อืม ที่มันเป็นเกลียวๆอ่ะ ชื่อไม่ใช่คอนนี่ อะไรอีกนะ ซองแดงๆอ่ะ เหมือนเป๊ะเลยนะ แล้วมันก็กรุบกรอบกรุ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 บไง แต่นี่คือนุ่มๆ เหนียวๆนุ่มๆเดียว โย่เหงื่อแตก เหงื่อแตก อืม เหงื่อแตกเลย เหงื่อแตกไปแล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตก เผ็ด ผัดขี้เมา เส้นพาสต้า เออแบบฟิวชั่นมาก กินส้มตำก่อนก่อนที่จะไม่ได้กิน เพราะว่าถ้าไปอยู่เมืองนอกแล้ว ไปอยู่จีนแล้วเนี่ยจะไม่ได้กินเลย <laughs> คืออาจจะได้กินแต่ว่า อาจจะไม่ใช่มะละกอ มะละกออาจจะแพงหายากเหมือนกัน ร้อน ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนเกิน ร้อน อิ่มน้ำก่อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คืออิ่มไปแล้วอะ อืม พอแล้ว อิ่ม คือแสบปากมากเลยคือพี่ก็เผ็ดมากอะเผ็ดมากเลย มีใครเป็นบ้าง กินแล้ว น้ำมูกไหลเหมือนพี่อะ คือพี่อะน้ำมูกไหลตลอดเลย ไม่ไหว วันนี้แบบแสบลิ้นมากเผ็ด พริกเผ็ดเกิน พอแล้ว อิ่ม เหงื่อแตกเลย เหงื่อแบบไหลแบบ เป็นทางเลย เผ็ด โอเค แล้วก็ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะ เหลือ โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ส้มตำพาสต้านะ <laughs>